สวัสดีครับ อยู่กับผม XCRAZY นะฮะ มาวันนี้เราจะมาทำอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ แบบง่ายๆ หลวมๆนะฮะ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับ มา มาเริ่มเลยนะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตที่คุณมีครับ ไม่ว่าจะเป็น Mozilla อะไรแล้วแต่คุณนะฮะ เข้า นี่นะฮะ พิมพ์ไปว่า เอส เค วี เอ้ย พิมพ์ เอส เค วี อย่างเดียวไม่ได้ ต้อง Minecraft เอส เค วี นะครับ เราก็จะเจอเพจหนึ่งครับ อันนี้นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้กดเข้าไป เราก็จะเจอนะฮะ เป็นที่โหลด Minecraft นั่นเอง เราสามารถไปดูเว็บเขาได้ครับ นี่ แต่รู้สึกว่านี่นะฮะ เราจะมาดูในเว็บก็ได้นะฮะ ที่เว็บดาวน์โหลด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะฮะ มาครับ สำหรับใครที่อยากเล่นตัวเกมเก่าๆ เขาก็มีให้นะ นี่ บึมเลย ก็เลือกโหลดมาได้เลยนะครับ อืม แต่วันนี้ผมจะมาสอนโหลด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ นะครับ มา มากันเลยนะฮะ แล้วเข้าเว็บนี้มาแล้วใช่ไหมฮะ นี่จะเห็นตรงนี้นะฮะ สังเกตนะฮะ พบกับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ นะฮะ กดดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็จะเจอหน้าเว็บนี้นะครับ แล้วก็กดสัก สักอันหนึ่งครับ อันนี้นะฮะ กดเข้าไป อืม อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนนะ ไม่ต้องไปใส่อะไรมันฮะ กด skip ad นะครับ โอ๊ะ ใครทักกาลีน่าวะ แบบ แล้วก็ skip ad มาแล้วนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ตรงอื่นนะ แล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า อุ้ย อะไรวะ อืม แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อืม รอรอรอ นะฮะ เพจเขาก็จะมีอะไรเนี่ย มีแจกเกม Steam ด้วยนะครับ อือหือ เยี่ยมเลยนะครับ มีตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟนะครับ ด้วยเว็บนี้แหละ คงไม่ไปเว็บอื่นละ เว็บนี้โหลดง่ายสุดนะฮะ นี่ เราก็รอมันนะฮะ อืม มาเราก็โหลดเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ ลากมาบนเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ หรือจะกดตรงนี้เลยก็ได้ลากมานะฮะ อ่า แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ครับ กด yes นะฮะ บางคนมันจะไม่มีนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ปิดอันนี้ลงไป เราจะเจอหน้านี้นะครับ กดต่อไป ต่อไป แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ อือหือ เยี่ยมเยี่ยม ก็จะมี หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ Minecraft Original อันนี้ก็คือจะไม่มี จะไม่มี mod จะไม่มี Optifine อะไรเลยนะครับ ส่วนอันที่สองนี้ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ Minecraft ที เอ็ม ไอ ก็คือจะมี mod Too Many Item นะฮะ ส่วนอันที่สามนี้ก็ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ Minecraft ขีด ที เอ็ม ไอ แล้วก็ Optifine นะฮะ โหลด <laughs> โหลดที่บ้านผ่าน อันที่สามนี่ก็จะมี หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ Minecraft ก็จะมี mod Too Many Item แล้วก็ Optifine อยู่นะครับ ผมเอา อันที่สามนะครับ กดต่อไป แล้วก็เลือกที่ลงฮะ ปกติทุกคนจะเป็นอย่างนี้ก็กดลงไปนะฮะ แต่ถ้ามีคุณมีตัวเกมเก่าอยู่นะฮะ คุณก็ลบมันไปนะครับ โดยการกด ตรงนี้ ใช่เปล่า ลืม พิมพ์รันนะฮะ กดตรงนี้ แล้วก็ พิมพ์ตามผมนะ เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์ ปิดนะครับ กดโอเค นี่เราก็จะเจอ Minecraft นี่ฮะ ตัวเก่าแล้วก็กดลบไปฮะ แต่ผมไม่ลบอะ ผมลงไว้อีกที่หนึ่ง สะดวกสบายนะครับ ก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ กดต่อไป อืม มันจะ มันจะพิมพ์อย่างนี้ของ มันจะเขียนอย่างนี้นะของผมอะ ไม่เกี่ยวนะ กดเริ่มปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ อือหือ เร็วเร็ว กดนี่ปุ๊บ นี่เราก็จะเห็นอันนี้สอง สองอันนี้ขึ้นมาบนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ เราก็กดเข้าไป กดอันนี้นะ อันนี้มันจะเป็นของ คนที่มี ไอ ดี แท้นะฮะ กดอันนี้ไปสำหรับคนที่ไม่มี ไอ ดี แท้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ อืม เราก็ใส่ชื่อตัวละครที่เราอยากเล่นนะ อย่าไปใส่ของพวกคุณกายนะ มันไม่ดีนะ ใส่ชื่อตัวเองไปนะฮะ กดนี่มาเราก็จะได้นะฮะ นี่ เราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บกด play ของบางคนนะฮะ มันต้องรอตรงนี้นะ นี่ของผมแหละ รอจนเสร็จนะฮะ ปุ๊บ นี่เข้าเกมเลย นี่แล้วเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ เราก็จะได้ละมาครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ เรามาดู option กันดีกว่านะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะ Difficulty ก็ระดับความยากก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับ Music and Sound ก็จะเป็นรวมพวกเสียงอะไรต่างๆ นี่ Music ปิดไป Jukebox พวกเสียงทุบบล็อก เสียงถ้ำ เสียงอะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะ ก็ปรับลงไปนะ อย่างนี้ ส่วนมานี่ Video Setting ปึ๊บ ก็จะปรับกราฟิก ปรับให้มันไม่กระตุกอะไรของคุณก็เรื่องของคุณนะฮะ อันนี้ก็อะไรอะจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ ก็ ก็ไปศึกษากันเอาเองนะ อันนี้ก็เปลี่ยนภาษานะ ก็ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ก็เป็น Resource Pack นะฮะ ก็เหมือน Texture Pack ในสมัยก่อนนะครับ ก็นี่นะฮะ ถ้าใครจะใส่ Texture Pack ก็นี่นะฮะ นี่ก็ลากมาใส่เลย แต่ผมจะไม่นะฮะ ผมมาโหลดเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็ปรับปุ่มต่างๆนะ ก็มาดูกันเองนะครับ มาเราลองเข้าเกมนะฮะว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะครับ มาเราก็ลองสร้างเอาเลยนะครับ อย่างนี้นะ More World Option นี่ก็เหมือนเดิม ใส่ seed ใส่ bonus chest ก็กดอะไรไปนะ กด Create New World นะครับ อืม นี่เราก็จะไหนครับ